สวัสดีครับลูกค้าวันนี้ก็มาพบกับช่างทำมีด Art Knife นะครับ หากท่านใดกำลังมองหามีดคู่กายนะครับ มีดเดินป่าโปรดนึกถึงช่างทำมีด Art Knife นะครับ วันนี้ทางร้านมีมีดมานำเสนอหลายเล่มเลยครับลูกค้า เล่มไหนตอบโจทย์หรือถูกใจจัดไปครับ เล่มแรกวัสดุเป็นเหล็ก เอส เค ห้า ครับ ใบยาว ห้าจุดสอง นิ้ว สันหนา ห้า มิลครับ ด้ามทำจากไม้พยุงครับตัวนี้เซาะร่องเพื่อให้เกิดการถนัดมือแล้วก็ยึดเกาะได้ดีครับ ตัวนี้มาพร้อมซองไคเด็กสีดำนะครับ ราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมซองไคเด็กครับ เล่มที่สอง วัสดุเป็นเหล็กซุปเก้าอบชุบบ่อเกลือครับ ใบยาว เจ็ดจุดสี่ นิ้ว สันหนา หก มิลนะครับ ด้ามทำจากไม้พยุงครับ ราคาเฉพาะเล่ม หนึ่งพันหกร้อย บาท รับพร้อมซองไคเด็กอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย บาทครับ ฟรีค่าจัดส่ง เล่มต่อมาครับ เล่มที่สาม วัสดุเป็นเหล็กซุปเก้าอบชุบบ่อเกลือครับ ใบยาว เจ็ด นิ้ว สันหนา หก มิลนะครับ ด้ามทำจากไม้พยุงครับ ตัวนี้ลายสวยๆเลยครับลูกค้า เล่มนี้ราคาเฉพาะเล่ม หนึ่งพันหกร้อย บาท รับพร้อมซองไคเด็กอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย บาทครับ ฟรีค่าจัดส่ง เล่มที่สี่นะครับ วัสดุเป็นเหล็กซุปเก้าอบชุบบ่อเกลือ ใบยาว สิบ นิ้ว สันหนา หก มิลนะครับ ด้ามทำจากไม้พยุง ตัวนี้เป็นมีดใช้งานขนาดใหญ่ครับลูกค้า แล้วก็ไม่ใหญ่หรือเล็กจนเกินไปนะครับ ตัวนี้กำลังพอดีเลย ราคาอยู่ที่เฉพาะเล่ม หนึ่งพันแปดร้อย บาท ทำซองไคเด็กบวกเพิ่ม แปดร้อยห้าสิบ ครับ เล่มที่ห้านะครับลูกค้า ตัวนี้วัสดุเป็นเหล็กซุปเก้าอบชุบบ่อเกลือครับ ใบยาว สิบ นิ้ว สันหนา แปดถึงเก้า มิลนะครับ ตัวนี้ก็คือด้ามทำจากไม้พยุงครับลูกค้า งานรับประกันตลอดการใช้งานครับ เฉพาะเล่ม หนึ่งพันแปดร้อย บาท ทำซองไคเด็กบวกเพิ่ม แปดร้อยห้าสิบ บาทครับ สามารถเลือกสีได้ครับผม เล่มสุดท้ายนะครับ เล่มใหญ่เลย ตัวนี้ใบยาวถึง สิบสาม นิ้วนะครับ สันหนา หก มิล ด้ามไม้พยุงครับ ตัวนี้เป็นเหล็กซุปเก้าอบชุบบ่อเกลือครับ ใบทิ้งผิวไฟด้านบน ราคาอยู่ที่เฉพาะเล่ม สองพันสามร้อย บาทครับ ทำซองไคเด็กบวกเพิ่ม หนึ่งพัน บาท ตัวนี้มีของพร้อมส่งเลยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องรอสักเล่มนะครับ ตัวนี้ก็คือยังว่างครับลูกค้า ท่านใดสนใจติดต่อ ศูนย์หกสี่ สามหนึ่งสี่ แปดแปดสามสอง เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ เลยนะครับลูกค้า ขอบพระคุณมากครับลูกค้า สวัสดีครับ